อ่าสวัสดีครับ อันนี้คือ Zombie Story นะฮะ เกมแนวยิง เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเล่นยังไง ออสตินก็ชวนมาเล่น ก็จะมียิงปืน มี zombie มี Slender Man อะไรอย่างเงี้ยมั้ง เห็นก็ชวนเล่น ก็มาลองเล่นกันดูนะฮะ ใครยังไม่เคยก็ลองเล่นได้ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะ อาจจะไวๆหน่อย อีกหกวิ มา เราหน้าตาเป็นไงเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ เน็ตไม่ค่อยดีด้วย ไลฟ์ไม่ได้ฮะ เลยก็ต้อง อัดคลิปเอา อ้าว มายัง เอ่อ master เฮ้ย ทำไมนานจังอะ อ๋อมี โหวต skip คลิกโหวต อ้าว คลิกแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ skipping มันไม่ขึ้นอ่ะ หรือเน็ตช้าเลยไม่ขึ้น อ้าว ดับไปเลย คืออะไร อ๋อ gameplay พัด คือมันเหมือนเปิดฉากอะ เราเล่นครั้งแรก เดี๋ยว แว่นมัวฮะ ยังไง ไปทางไหนอะ ตามติดไปทางนู้นเหรอ ป่าก็มีเนี่ย ผีก็มี มีไฟคนเดียวคืออะไร อ๋อติน อ๋อ อันนี้มีกี่คนเนี่ย มากันสองคนเหรอ วิ่งตามตินไป สะพานขาด มีใครมา ใช่ไปเนี่ย เพื่อน เน็ตเราช้าเนาะ เพื่อนวิ่งไปก่อนก่อนตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่มีสัญญาณอะไรเลย เพื่อนบอก ออตินบอกนะ ทำไมไม่มีเสียงเพลง เฮ้ย ตินอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน อ๋อ บ้านอยู่นี่ ตินอย่าเพิ่งยิงเนี่ย เดี๋ยวลูกหมดนะ อ๋อ ดูซิ มีอะไร มีไหม ให้ใครตาย จริงปะเนี่ย เฮ้ย อะไร ใครยิง ตินยิงผีเหรอ เจอที่ไหน อะไรอะงงครับ เน็ตไม่ค่อยดีก็เลยนิดหน่อยนะดีเลย์กัน ใช้ดาบเหรอเพื่อนใช้ดาบเลยเหรอ ไปไหนต่อเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไฟท์ zombie สู้ zombie เหรอแล้ว zombie อยู่ไหนอะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อุ้ยมามาจากหลัง โอ้ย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 สู้ไหวไหมเนี่ย ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิง โอ้ zombie เพียบเลย โอ้ยมันมากันเพียบเลยเนี่ย เอ้ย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 เยอะไปแล้ว ตามมาตามมาทีเดียวเลย โอ้ปืนสั่นมากครับ zombie น่าร้องไห้ด้วย ครับ ยังไงอะ ออกไม่ได้ โอเคเคลียร์ไหมโอ้มีอีกมีอีก โอเคมีอีกไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เราปรับโหมดปืนได้ไหมอ่ะ มัน auto อ่ะ มัน auto อ่ะมันเปลืองลูกอ่ะ ทีละนัดได้ไหมอ่ะ เป็นงั้นเลย โอเคโอเค เอ่อเราจะเปลี่ยน โหมดได้ไหม อ้าว อะไรอ่ะ เปลี่ยนฉากเหรอ จริงไหมเนี่ย ฮะ โอเค เราจะเปลี่ยนโหมดได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่จะเปลี่ยนเป็นโหมดเอ่อ semi auto อ่ะ ไม่ได้ใช่ป่ะ zombie มาเหรอ ไม่ใช่ไปไหนต่อ เฮ้ยข้างหลัง โอ้โห ลูกหมดลูกหมดทำไงอะ ลูกหมดครับลูกหมด Headshot โอ้จะรอดไหมเนี่ยเยอะจัดเยอะไปปะเนี่ย เฮ้ย จะเยอะเกินไปแล้ว ตายหมดเลยเหรอ ตายแล้วเนี่ย เพื่อนไปไหนแล้ว ต้องไงต่อ แล้วตีน่ะ zombie zombie เพียบเลย ไม่รู้อยู่ๆก็ลุกได้โอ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 ้ จะชนะไหมเนี่ย ข้างหลังมีอีกเหรอ ลูกหมดแล้ว แตก เฮ้ยชนะเฉย ลูกไม่มีทำไง ยังไงยังไง เอาไงเข้าไปเข้าไป โอ้ต้องใช้ ซี โฟ เลยเหรอ U R H Overbox โอเค ยังไงต่อ อ๋อลูกกระสุนเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ยังไงต่อ ไฟเดอะ zombie ไปสู้อีกเหรอ ไปไปเนี่ย มาอีกแล้ว โอ้ zombie มาเพียบเลยนี้ จริงไหมเนี่ย จะสู้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย มา มากันเยอะๆทีเดียวเลย เปลี่ยนลูก มา ตามกันมา เอาหัวครับ ยิงเข้าไปฮะ มีใครมาอีกไหมมีอีกไหม เราลูกกระสุนได้จากไหนเนี่ย เอาจะได้จากที่เดิมป่ะ มาอีกไหมเนี่ย เอื้อ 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 เข้าหัว เข้าหัวไปดิ มีอีกไหม เฮ้ย มีบอสเหรอ จริงไหมเนี่ย บอสเป็น Slender Man เหรอ อยากได้ลูกอะทำไงอะ โอเค นี่เหรอ ไปไงต่อ ไปนู้นเนาะ เฮ้ย เมื่อกี้สะพานสะพานไฟไหม้ไม่ใช่เหรอ ไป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  เฮ้ย น้ำ โดดขึ้นมาดับไฟเหรอ โอเค เลือดเหลือหกเปอร์เซ็นต์เองอะ ทำไงอะ Control on the road ไปทาง ถนนต่อ Pick up a bigger enemy ไหนอะ อยู่ไหน Here incoming hotel อยู่ไหนอะอ๋อนี่ มือมืออย่ามืออย่าโดนมือ ตีน โอ้ zombie เพียบเลย คุณมาจากไหนครับเนี่ย คุณมาจากไหนกัน อย่าโดนมือ ปืนมันสั่นจริง อ้วอ้วอ้ว โอเคเรียบร้อยครับ มีอีกไหมมีอีกไหม โอเค ไปต่อไปต่อไปไหนอะ ออกไปทางนู้น มาคนเดียวเลยเหรอเนี่ยยังเดือด ไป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  let's go ปีนขึ้นเขาไป อีกห้าสิบสี่สิบ ตรงนี้ได้ไงต่อ อ้าวพี่บี้มา มาไหมกันอ่ะ ตายครับโอ้ my god ตายก็เกิดใหม่ดิ มาเลือกเต็มๆเนี่ยมา ไหนกันละ zombie เข้ามาในถ้ำเข้าถ้ำเลยเหรอ ถึงว่ายากเชียว reload โอเค ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย เบสฮอก นี่เหรอ ถึง base แล้วอ่ะ ถึงฐานแล้วครับ ฐานแล้วไงต่อ มีกระสุนให้ เปิดไม่ได้เหรอ เปิดได้ไหมเนี่ย อ้าว ปิดเฉย ยังไง ฮะ เปิดไม่ได้ เอลคอ วอต ทางนี้ทางนี้ เอ่อ เติมกระสุนก่อน ไหน โดนอะไร โอ้ ลงมาเรื่อยๆอ่ะ ไอ้คนทำนี่ดูสกรรมมามากไปปะเนี่ย เพื่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะรอดไหมเนี่ย เพื่อ มา เราต้องยิงจากไหนเนี่ยถึงจะรอดเนี่ย ล่วงไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ตายโอ้ my god จัดไปจัดไป ไปเรื่อยๆ โหจะมีเวลาที่ไหนมาเปลี่ยนลูกกันเนี่ย เปลี่ยนลูกครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก มามาดี มากันเรื่อยๆฮะ โอเคไงต่อ บอสเหรอไหนบอสไหนบอสอยู่ไหน คือที่สูงเหรอ อ่ะมาบอสบอส โอ้ตบเทียเกือบตาย เข้าหน้าบอส เข้าหน้าเข้าหน้าโอ้บอสยังโหดโดดกระทืบอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ ต้องฆ่าบอสให้ได้ บอสอะดิ ร้อยครับโอ้ เอาวะ โคตรยาก reload ปืนเคลียร์ เคลียร์ pick the key อยู่ไหนอะ อ๋อ key อยู่กับบอส เก็บเก็บ อ่ะไงต่อ เฮ้ย แจใช้ตรงไหนอะ ตรงไหนอ่ะข้ามผ่านแล้วครับเรียบร้อย เล่นคนเดียวฮะ โอเคโอเค เอ่อปืนเลเวลสี่ Assault Progress ไปเลเวลหนึ่ง อ๋อ เอ็ม สี่ เลเวลหนึ่ง โอเค ที่ผ่านแล้ว โอ้ไม่ง่ายเนี่ยปาตีนเล่นต่อไหมเนี่ย โอเคงั้นวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนกับคลิปนี้นะฮะไปลองเล่นกันดูกลัวร้อน หมดไปหลายอยู่ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ